ดันให้เศรษฐกิจเฟื่องฟู แกบอกมันไม่มีทางผลักดันเข้าไปเงินหายหมดเนี่ยแกก็เตือนผมแกไม่มีทางเงินจะหายต่ำไป เก็บเงินไว้ให้ดีในจุดที่อ่อนแอเนี่ยจะยิ่งขาดเงินจะยิ่งกันไป เพราะผมได้อันใช้ได้อ้อยดีมากตอนนั้นนะอ้อยดีมากมันสำปะหลังอยู่ได้ ก็เหลือผลิตอยู่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านตันแต่มันค้าขายข้ามประเทศเนี่ย พอเราดูงี้พับเรารู้ละต้องช่วยชาวไร่ ชาวนาข้าวเยอะรัฐบาลที่แล้วเขาพร่องน้ำตั้งแต่ปีห้าสี่ เวลาพร่องน้ำแต่ปีห้าสี่ต่ำกว่าปกติเนี่ยมันใช้มากคือจำนำข้าวไง จำนำข้าวเนี่ยทำให้คนคนหันมาผลิตข้าวเติมไม่ทันมาเติมถูกใช้ถูกใช้คุณปิติพงศ์บอกว่าน้ำหมดถ้าปลูกทั้งหมดไม่พอ บอกทำไงดีก็บอกบอกไปบอกประชาชนไปว่า น้ำไม่พอ เราก็ลงมือเลยออกเอาเกษตรอำเภอไปบอกหมดเลย จุดแรกก็คือ ใครพร้อมจะเปลี่ยนมาปลูก